กรมควบคุมโรคเตือนเกี่ยวกับความเสี่ยงจากโรคพิษสุนัขบ้า ซึ่งเป็นโรคที่อันตรายถึงชีวิต คุณเคยคิดว่าถ้าถูกสุนัขกัดควรทำอย่างไรไหม วันนี้เราได้รวบรวมข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับการป้องกันและรักษาโรคพิษสุนัขบ้า ซึ่งเป็นโรคที่สามารถกระทบถึงชีวิตของคนได้อย่างรุนแรงอย่าลืม เตรียมตัวไปกันเลย โรคพิษสุนัขบ้าเป็นโรคที่สามารถกระทบถึงสุนัขและแมวได้แต่สามารถถูกส่งต่อไปยังคนได้ด้วย จึงเป็นความเสี่ยงสำคัญที่ต้องเฝ้าระวังกรมควบคุมโรคและกรมปศุสัตว์ได้เตือนเกี่ยวกับการเฝ้าระวังโรคพิษสุนัขบ้าในพื้นที่ที่มีความเสี่ยง ซึ่งรวมถึงกรุงเทพมหานครและสมุทรปราการพบว่ามีสัตว์และคนที่ติดเชื้อโรคพิษสุนัขบ้าแต่ยังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตจากโรคนี้ในพื้นที่ดังกล่าว แต่จริงๆแล้วความเสี่ยงจากโรคพิษสุนัขบ้าไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย กรมควบคุมโรคได้พบว่ามีผู้เสียชีวิตจากโรคนี้จำนวนเจ็ดรายและสาเหตุหลักคือไม่ไปพบแพทย์และไม่ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าจึงเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เสียชีวิต เมื่อถูกสัตว์กัดข่วนหรือเลียบาดแผลควรทำอย่างไร กรมควบคุมโรคแนะนำว่า ล้างแผลใส่ยากักมาหาหมอฉีดวัคซีนให้ครบ หมายความว่าควรรีบล้างแผลด้วยน้ำและสบู่นาน สิบถึงสิบห้า นาที เพื่อลดความเสี่ยง จากเชื้อราเจียน ต่อมาใส่ยาฆ่าเชื้อและกักสัตว์เพื่อดูอาการอย่างน้อย สิบ วันหากมีอาการขึ้นควรรีบไปพบแพทย์เพื่อรับการรักษาและฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้ครบชุด จากนั้นก็ต้องตามนัดของแพทย์เสมอเพราะหากปล่อยทิ้งไว้จนแสดงอาการของโรคแล้ว จะไม่สามารถรักษาให้หายและอาจเสียชีวิตได้ แต่ถ้าคุณเป็นผู้ที่เลี้ยงสุนัขหรือแมวควรทำอย่างไร กรมควบคุมโรคและกรมปศุสัตว์แนะนำว่าควรนำสัตว์เลี้ยงไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าเป็นประจำทุกปีเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันโรคให้สัตว์เลี้ยงและป้องกันการแพร่เชื้อสู่คน หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถติดต่อสายด่วนกรมควบคุมโรคได้ที่ หนึ่งสี่สองสอง และนี่คือข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับอาการและวิธีการตรวจสอบโรคพิษสุนัขบ้า สัตว์ที่ติดเชื้อโรคพิษสุนัขบ้าอาจมีอาการดุร้ายกัดสิ่งของวิ่งเพ่นพ่านหรือเสื่องซึมซุกตัวในที่มืดปากอ้าลิ้นห้อยและสีแดงคล้ำน้ำลายไหลตัวแข็งหรือขาอ่อนเปลี้ยเดินโซเซ และอาจมีอาการอื่นๆ ตามสัตว์ตัวนั้น หากพบสัตว์ที่มีพฤติกรรมผิดปกติควรรีบกักสัตว์และแจ้งเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ ในพื้นที่เพื่อตรวจสอบหากสัตว์ตัวนั้นตายและพบเชื้อโรคพิษสุนัขบ้าจากการตรวจทางห้องปฏิบัติการเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจะติดตามผู้สัมผัสสัตว์ให้เข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าหลังสัมผัสโรคอย่างครบชุด ผู้ที่ไม่เคยได้รับวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้ามาก่อน จะได้รับวัคซีนประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งสำหรับผู้ที่เคยได้รับวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้ามาก่อน จะได้รับวัคซีน หนึ่งถึงสอง ครั้ง โรคพิษสุนัขบ้าเป็นโรคที่อันตรายและสามารถกระทบถึงชีวิตของคนได้อย่างรุนแรง จึงเป็นความเสี่ยงที่ต้องเฝ้าระวังและป้องกันหากมีคำถามหรือความสงสัยเพิ่มเติมสามารถติดต่อกรมควบคุมโรคได้ที่ หนึ่งสี่สองสอง เพื่อรับข้อมูลเพิ่มเติม และนี่คือข้อมูลที่สำคัญที่สุด หากคุณเป็นผู้ที่เคยถูกสัตว์กัดข่วนหรือเลียบาดแผลควรรีบไปพบแพทย์เพื่อรับการรักษาและฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้ครบชุด จากนั้นก็ต้องตามนัดของแพทย์เสมอเพราะหากปล่อยทิ้งไว้จนแสดงอาการของโรคแล้ว จะไม่สามารถรักษาให้หายและอาจเสียชีวิตได้ อย่าลืมเตรียมตัวไปกันเลย ความเสี่ยงจากโรคพิษสุนัขบ้าไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย แต่เราสามารถป้องกันและรักษาได้หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถติดต่อกรมควบคุมโรคได้ที่ หนึ่งสี่สองสอง เพื่อรับข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อความปลอดภัยของตัวเองและคนรอบข้าง ควรเฝ้าระวังและป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า หากมีคำถาม หรือความสงสัยเพิ่มเติม สามารถแชร์ความคิดเห็นได้ในบรรทัดนี้เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและความรู้กันเพิ่มเติมเกี่ยวกับโรคพิษสุนัขบ้า